ตั้งของเรา เราจะไป เยี่ยมอัฐิ แม่ของเราก่อน ข้างบนนู้นนะคะมีรังผึ้งบังเบิ่มเลย ที่นี่สงบก็เลยจะมีผึ้งรังอย่างใหญ่เลยมาอยู่นู่นนะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เข้าไปเยี่ยมอัฐิแม่เราก่อน ก็มีเพื่อนๆมา เยี่ยมอัฐิแม่ เพื่อนกันค่ะ เราไปหายายเป้าก่อนยายเป้าอยู่ตรงไหนเจอแล้ว ยายเป้าวันแม่แห่งชาติ อ๋อไม่ใช่นี่ตาตาบัวลานี่ตาบัวลา
อ้าวไหนแม่เธออยู่ตรงไหน อ้าวไม่ได้อยู่ด้วยกันเหรอ
ตาบัวลากับ ไม่ กับพี่โป่ยมัน
อืม
พอดีช่องไม่ว่าง ไม่เป็นไรหรอกแกก็ จะไอ้นั่นอยู่ เดี๋ยวกลับพ่อก่อนดีกว่า นี่ก็เป็นกำแพงวัดที่ บรรจุอัฐิของญาติพี่น้องของเรา ที่ล่วงลับไปแล้ว เราจะไปหาแม่ของเราก่อน อันนี้ลุงอ๋อยค่ะลุงอ๋อยลุงอ๋อยที่อยู่ บางปะกงมาอยู่กับเรา อยู่ตรงไหนเนี่ยอันนี้ปู่นินค่ะปู่นินปู่นินปู่ของเราแล้วก็ เฮียแก้ว ปมสูงเนิน ไม่นะไม่ไม่น่าจะอยู่ไกลอยู่ตรงขนาดนี้นะ แม่ปุ๊กพินโยบงนี่ง่ายยายเป้า แม่อุดรพินโยบง แม่ของเราเองค่ะ วันนี้วันแม่ลูกมากราบแม่นะคะ อันนี้ยายต้าน ญาติพี่น้องกัน ลูกมากราบแม่แล้ว ในวันแม่และทุกๆวันลูกขอ ให้คุ้มครองลูกหลาน ทุกคนด้วยนะคะ
ไปน้อย
ลูกกราบแม่แล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ พี่ชายเราอยู่โน่นอยู่คอนโด พาเพื่อนๆเดินรอบ กำแพงวัด ที่มี อัฐิของผู้ล่วงลับไปแล้ว กำแพงโบสถ์ค่ะ กำ กำแพงโบสถ์ นู่นเป็นเมรุของเรา วัดของเราสะอาดค่ะ ดูแลกันดีมากเลย เราจะเดินรอบญาติพี่น้องของเรา หมู่บ้านเราไม่ได้เป็นหมู่บ้านใหญ่มากนัก แต่ว่าก็ มีความสามัคคีกันดี กำแพงโบสถ์ของเรา จะ ล้อมรอบไปด้วยอัฐิ อันนี้โบสถ์ของเรานะคะ โบสถ์ของเรา โบสถ์ของเรา สวยงามค่ะ ดอกลีลาวดีที่รอบโบสถ์ของเรา สวยงามค่ะเพื่อนๆ ดูแลโดยพระครูช่วง สวยงาม สวยงามค่ะโบสถ์ของเรา สาธุบุญนะคะ เพื่อนๆ เอาบุญมาฝากเพื่อนๆนะคะ สาธุด้วยกันนะคะ